สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom Love จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งหัวข้อที่จะมา เรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็คือแก้ไขตัวอักษรจาก PDF ผิดเพี้ยน เยื้องสระอาเป็นสระอำนะคะ ผ่านเว็บไซต์ของ www.thaidoc.com นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ซึ่งวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ก็คือเฟิร์นเองค่ะ นางสาวสิริรัตน์เข็มขาวนะคะ นักเทคโนโลยีสารสนเทศของศูนย์เรียนรู้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่เฟิร์นมองว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเหมือนกันนะคะ ที่แบบเขาเรียกว่า ลดระยะเวลาของการที่เราใช้เวลาในการนั่งพิมพ์ตัวอักษรที่แบบมันผิดอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปแก้ไขข้อความเนี่ยให้ถูกต้องได้อย่างไวด้วยนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นหน้าตาของประมาณนี้นะคะ เป็น PDF นะคะ เพี้ยนนะคะ เหมือนกับสระวรรณยุกต์อยู่ผิดที่ผิดทางอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแก้ไขเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ซึ่ง มันก็สามารถที่จะลดเวลาการทำงาน เพิ่มเวลาใช้ชีวิตของเราได้นะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ในการนั่งพิมพ์เอกสารนับร้อยฉบับเลยนะคะเหมือนที่เขาบอกไว้ ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ ก็มีสมาชิกอยู่ 200 กว่าเคแล้วนะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะ 3 ล้านกว่า สัปดาห์นี้ก็ใช้ประมาณ 892 นะคะ อันนี้คือตัวเลขของหน้าเว็บไซต์เลยนะคะ ก็โปรแกรมเนี่ยตัวนี้ค่ะ เว็บไซต์ตัวนี้พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะมีหลายโปรแกรมให้เราเนี่ยเลือกใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแกะอักษรจากภาพนะคะ ที่เราสามารถที่จะดูวิธีการใช้ได้นะคะ ว่าเขามีการใช้งานโปรแกรมนี้ยังไง นะคะอันที่สองที่เฟิร์นจะเอามาที่จะเรียนรู้กันวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบตัวอักษรเพี้ยนไปนะคะ หากเราเนี่ยคัดลอกข้อความจาก PDF อะค่ะ ที่มันเป็นไฟล์เอกสารใช่ไหม แล้วก็เรา Copy แล้วก็เราเอาไปใช้งานต่อ ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นแบบคัดลอกแล้วไปวางใน Word แล้วมันทำให้ เอ๊ะทำไมสระมาไม่ครบนะ ทำไมสระอำไม่มานะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้ค่ะ ในการจัดเรียงลำดับตัวอักษรใหม่ให้ถูกต้องแล้วก็ใช้งาน ได้นะคะ ใช้งานง่ายด้วยนะคะ อันที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของแบบฟอร์มเอกสาร อย่างเช่นคล้ายๆกับหนังสือเวียนนั่นเองเหมือนเรามีหลายฉบับอะค่ะแล้วเราอยากทำแค่แป๊บเดียวเราก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้ในการ ใช้งาน เข้ามาช่วยแก้ปัญหาของเราได้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ Word เป็น Excel นะคะแปลงไฟล์จาก Word เป็น Excel ได้อันที่อีกอันต่อไปก็คือเป็นเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวเลขไทยอาราบิกเป็นคำอ่านนะคะก็สามารถใช้อันนี้ได้เราขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะในการใส่ข้อความไปแล้วก็กดปุ๊บออกมาก็จะได้นะคะอีกอันนึงก็จะเป็นการแก้ไขลืมเปลี่ยนภาษานะคะอย่างเช่นเรานั่งพิมพ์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 อยู่ใช่ไหมคะเป็นภาษาไทยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษเกิดขึ้นลืมเปลี่ยนภาษาและทำไงดีใช้โปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาให้เราได้นะคะก็คือเปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษหรือว่าจากอังกฤษเป็นไทยก็ได้อีกตัวสุดท้ายนะคะที่เพิ่งมาใหม่นะคะก็จะเป็นแปลงไฟล์ Excel เป็น CSV นะคะ อันนี้ก็จะเปิดมายกตัวอย่างให้ดูเนาะว่ามันมีเว็บไซต์ตัวนี้มันไม่ได้มีแค่โปรแกรมที่เฟิร์นจะ เรียนรู้อีกสักครู่เนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่นั้นแต่ว่าเราสามารถที่จะไปเลือกโปรแกรมตัวอื่นใช้งานได้นะคะตามที่เราต้องการเลยนะคะซึ่ง เฟิร์นขออธิบายในเรื่องของแพ็กเกจก่อนถามว่าใช้งานฟรีได้ไหมใช้ได้นะคะเขาก็จะมีข้อจำกัดของเขาอยู่นะคะถ้าเราอัปเดตเป็นพรีเมียมล่ะมันก็จะเป็น ยังไงนะคะก็คือตัวที่เราจะเรียนรู้กันก็จะเป็นของแก้ไขตัวอักษรนะคะจาก PDF เนี่ยมันเพี้ยนนะใช่ไหมคะถ้าเราจะใช้งานฟรีเนี่ยก็คือใช้15นาทีต่อครั้งไม่เกิน500ตัวอักษรอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของเขานะคะแล้วก็ถ้าเราอัปเกรดเป็นพรีเมียมเราก็สามารถใช้งานได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้งและไม่จำกัดตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะหากเราสนใจเนาะ แต่สำหรับเฟิร์นวันนี้ก็จะเรามาลองใช้เป็นแบบฟรีก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เฟิร์นลองเล่นแล้วก็มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราใช้เกินจำนวนครั้งนะคะเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยรอ15นาทีก่อนนะประมาณนั้นแล้วเราสามารถกลับมาใช้งานได้นะคะ ถ้าจำนวนตัวอักษรของเราเกินนะคะ โอเคหน้าตาที่เราจะเข้าใช้งานก็อยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะคะเดี๋ยวให้ดูวิธีการใช้งานก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าคุณเคยคัดลอกอักษรจาก PDF แล้วเจอปัญหาแบบนี้ไหมนี่ตอนแรกที่เฟิร์นพูดอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะพอเจอแล้วก็อ๋อเลยการทำใช่ไหมคะตรงนี้ต้องเป็นสระอำใช่ไหมสระอำหายไปเนาะงานประจำนั้นก็เขาบอกว่าสระอำกลายเป็นสระอาอย่างเดียวนะคะ ประมาณนี้ อ้าวเดี๋ยวนะคะ อันนี้คืออันแรกใช่ไหม เดี๋ยวดูตัวอย่างอันต่อไปค่ะ เหมือนอันนี้นะคะ ก็เขาก็จะเป็นแบบสระวรรณยุกต์เยื้องหรือว่าผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะคะ เหมือนสระอยู่อีกตัวหนึ่งทั้งที่มันต้องอยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็จะสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการใช้โปรแกรมตัวนี้ อักษรแปลกๆ ภาษาต่างดาวนะคะ วิธีการใช้ก็คือเรามีช่องอยู่หนึ่งช่องสองช่องใช่ไหมคะ ช่องแรกเนี่ยก็คือเป็น ข้อความที่มันผิดเพี้ยน เราก็ Copy นะคะ Copy Text เนี่ยมาวางไว้ในช่องแรก จากนั้นเราก็กดดำเนินการจัดเรียงอักษรใหม่ไปเลยนะคะ เมื่อเรากดปุ่มสีส้มเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ข้อความเขาก็จะขึ้นโผล่มาอีกช่องหนึ่งแล้วเราก็สามารถคัดลอกเพื่อไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเห็นภาพแล้วเนาะ นี่หน้าตาของเว็บไซต์นะคะ ThaiDoc นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันเลยนะคะ เข้าไปเลยค่ะใน ช่อง URL นะคะ หรือว่าพิมพ์ที่ Google ก็ได้ว่า ThaiDocs นะคะ www.thaidocs.com นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอหน้าต่างหน้าตานะคะ ที่เฟิร์นอธิบายไปเมื่อกี้ ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกันเลยเนี่ย เราต้องเข้าสู่ระบบก่อนเนาะ ซึ่งการเข้าสู่ระบบเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆ ก็คือเชื่อมต่อกับ Gmail ของเราหรือว่า Google ได้เลยนะคะ ที่เราลงชื่อเข้าใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้โดยผ่าน Gmail ของเราได้เลยค่ะ กดดำเนินการต่อนะคะ รอสักครู่หนึ่ง จากนั้นเนี่ย เขาก็จะเข้ามาที่หน้าต่างเดิมนี่แหละค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกแล้วค่ะว่าคุณจะใช้โปรแกรมอะไรนะคะ เราก็กดที่ของเราเป็นโปรแกรมตัวนี้นะคะ แก้ไขตัวอักษรจาก PDF เพี้ยน เราก็กดใช้โปรแกรมเลยค่ะ เมื่อเรากดใช้โปรแกรมแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า มีอยู่2ช่องที่อธิบายไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีด้านล่างด้วยนะคะ มีเกี่ยวกับ เดี๋ยวเฟิร์นจะอธิบายให้ฟังนะคะ เฟิร์นมีข้อเขาเรียกว่า ข้อมูลอยู่แล้ว เดี๋ยวไปเอามานะคะ ก็คืออย่างเช่น เฟิร์นต้องการข้อมูลตัวนี้นะคะ ที่จะแปลงให้มันเนี่ยอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องนะคะ ตัวอักษรไม่ผิดเพี้ยนใช่ไหมคะ เหมือนอันนี้ก็คือไม้เอกอยู่ตรงเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ที่ชอช้างคำว่าเช่นใช่ไหมคะ คุณอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ มนุษย์ก็ยังผิดอยู่อะไรแบบมันแบบนี้นะคะ 5 เทรนด์มิจฉาชีพนะคะ หลอกทางออนไลน์ปี 2025 นะคะ คลิกขวา Copy ข้อความที่เราต้องการนะคะ Copy Text นะคะ จากนั้นให้เราเนี่ยเอาเมาส์นะคะคลิกขวาที่ช่องแรก แล้วก็กดวางได้เลยค่ะ เมื่อเรากดวางเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เขาก็จะขึ้นมาว่าให้จัดเรียงอักษรใหม่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถจัดเรียงตัวอักษรใหม่ได้เลย ช่องที่สองก็จะปรากฏขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมคะ อาจจะมีบ้างนะคะที่เราแบบต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าเฟิร์นมองว่ามันน่าจะ ดูเป็นตัวอักษรที่ถูกต้องมากกว่าเดิมแล้วเนาะ ก็อย่างเช่นการวรรคอะไรประมาณนั้นนะคะ ลองเช็คข้อความดูนะคะว่า เอ้ย ถูกต้องหมดทุกอย่างหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะนำข้อความตรงนี้ค่ะ หรือว่าคัดลอกนำไปใช้ได้เลยนะคะ การนำไปใช้ก็คือเราก็เอาไปวางใน Word อย่างเช่นเนาะ เราไปวางใน Word นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ แล้วก็วาง มันก็จะมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาข้อความนี้ค่ะ ไปใช้ต่อได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ยากใช่ไหม ง่ายมากเลยนะคะ หน้าตาของหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ค่ะ มันจะมีด้านบนอยู่ใช่ไหม ที่เป็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ อยากจะได้แบบมุมมองแบบในรูปแบบสีดำๆทึบๆ จะได้ถนอมสายตาก็กดได้นะคะ นี่เลยค่ะ จะเห็นคำว่าบวกใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะ เขาบอกว่าเพิ่มคำศัพท์ใหม่ที่โปรแกรมเขาอะค่ะ ยังไม่รู้ ถ้าเกิดว่ามันยังผิดอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เราก็พิมพ์ไปแล้วก็โปรดแก้ไขคำให้ถูกต้องก็ได้นะคะ เป็นคำที่เราจัดเรียงผิดพลาดนะคะ สามารถเพิ่มได้ โอเคค่ะ ซึ่งด้านล่างนะคะ ก็จะบอกข้อความว่า โปรแกรมนี้ค่ะ เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ สำหรับสมาชิกทั่วไปเนี่ยจำกัดครั้งละ 500 ตัวอักษร เราลองดูซิของเรากี่ตัวอักษรเนาะ การทำงานของระบบจำนวนตัวอักษร 397 ตัวอักษร นะคะ แล้วก็ทำได้ 15 นาทีนะคะ ซึ่งระบบคำนวณไปแค่ 0.5 วินาทีนั่นเองนะคะ ง่ายๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เฟิร์นรู้สึกว่า เมื่อเราลองเอามาใช้งานแล้วอะค่ะ ก็จะลดเวลาในส่วนที่เราต้องมานั่งแก้ไขใช่ไหมคะ นั่งแก้นั่งดูทีละตัวทีละบรรทัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองใช้โปรแกรมตัวนี้ค่ะมา ช่วยจัดการให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าสะดวกขึ้นนะคะ ลองใช้กันดูนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่เอามาใช้งานนะคะไม่ยากเลยนะคะ แค่ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ www ก่อนใช่ไหมคะ thaidoc.com ปุ๊บเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วให้เราลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อย จากนั้นให้เราเลือกโปรแกรมที่เราต้องการ ก็อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเพี้ยนใช่ไหมคะแก้ตัวอักษรจากที่เป็นจาก PDF ที่เพี้ยนใช่ไหมคะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เอาข้อความที่เราต้องการที่จะแก้ไขอะค่ะมาวางที่ช่องแรก เสร็จแล้วพอเราวางช่องแรกปุ๊บ แล้วเราก็กดที่อะไรคะ จัดเรียงตัวอักษรใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็กดจากนั้นก็ ก็จะสามารถที่จะคัดลอกข้อความเนี่ยไปใช้งานต่อ โดยการที่เราคัดลอกไปแล้วอะค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องเช็คข้อมูลใหม่อีกรอบนึง เพราะว่า AI อะค่ะเขาไม่ได้ช่วยให้ข้อความถูกหมดทุกอย่างนะคะ ก็ต้องเป็นเราที่ต้องเป็นคนเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความถูกต้องของข้อมูลนะคะ ตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนำไปใช้งานนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นก็จะพยายามนะคะหาข้อมูลนะคะ เว็บไซต์ต่างๆที่เป็นประโยชน์นะคะ มาบอกกับ ทุกคนนะคะให้ได้เรียนรู้ด้วยกันนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นโปรแกรมใหม่ๆที่เรายังไม่รู้เนาะแต่เราก็ลองฝึกเล่นกันไปค่ะเผื่อที โปรแกรมตัวนั้นนะคะเขาสามารถนำมาช่วยให้เราสะดวกขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เฟิร์นไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลใหม่ๆมา เพิ่มเติมให้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่ามีเทคนิคดีๆนะคะ ก็สามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ ก็บอกกล่าวกันได้เลยนะคะเผื่อทีเฟิร์นแบบเอ้ยพลาดตรงนี้ไปนะอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ วันนี้นะคะก็หมดแล้วเนาะข้อมูลวันนี้ไม่ยากนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ในการจัดการข้อมูลนะคะ ในเรื่องของ แก้ไขตัวอักษรจาก PDF ที่มันเพี้ยนนะคะ ใครที่ฟังอะไรไม่ทันก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง Saranrom Learning Channel นะคะสำหรับวันนี้ก็ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ